สวัสดีครับผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติเจ้าของเว็บไซต์ js-jewelrythai.com ครับวันนี้ก็นำเรียน <coughs> พลอยแดงอาร์ฟนะครับพลอย เม็ดใหญ่พอสมควรนะครับ 73 กะรัต รหัสก็ RB 373200 นะครับ อันนี้ก็อีกเม็ดหนึ่ง ทรงรีทรงยาวนะครับมันจะทรง ออกยาวๆทรงรี ครับ ผู้ที่สนใจก็โทรมาจะกิ้งเป็นหลังเบี้ยหรือยังไงก็ตามนะครับหรือจะเจียเหลี่ยม นะฮะ นะครับ พลอยแดงอาร์ฟนี่ความแข็งไม่ต้องห่วงนะระดับ9แข็งรองน้องเพชรนะครับ บางทีเจียก็จะไม่ค่อยจะเข้า แต่เจียที่หลังเบี้ยจะง่ายกว่า นะครับ อันนี้เป็น ผู้ที่จะสวมใส่ แหวนหรือพลอยเนี่ยก็น่าจะรู้ คุณสมบัติ ของพลอยนะครับ ว่าสีนี้ มีคุณสมบัติอย่างไรแล้วสีนี้มีคุณสมบัติอย่างไร ครับก็มีข้อมูลอยู่บ้างนะก็จะ เริ่มศึกษาแล้วก็ ทำความเข้าใจ ที่เกี่ยวกับ อัญมณีสีแดงนะครับ ก็บอกว่าสีแดงนี้ช่วย สร้างจินตนาการและก็ความคิดสร้างสรรค์ กระตุ้นให้มองโลกในแง่ดี บางคนก็อาจจะมองโลกในแง่ที่ไม่ดีนะครับ อันนี้พลอยก็ ช่วยเหลือได้ นำความรักและความอบอุ่นใจมาสู่เจ้าของ ช่วยเยียวยาใจที่หดหู่ซึมเศร้า โดยเฉพาะผู้ที่ ไม่สมหวังนะแล้วก็ตุ้น การ ผัดเซนใหม่ ครับ อันนี้ในตำราก็มีบอกไว้ ในเรื่องของสีแดง นะครับ สีแดงก็เป็นสีที่ สำหรับผู้ที่ เป็นผู้นำนะครับ ตระกูล พลอย แดงอาร์ฟนี่อยู่ในตระกูลแรกของคอรันดัม ซึ่งภาษาฝรั่งเรียกว่ารูบี้ นะครับ รูบี้ ความเชื่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วยในการปลอดภัย จากการถูกวางยาพิษ นะ สมัยก่อนก็ คนที่ใส่ทับทิม พอใส่แล้วเนี่ย ก็จะมีลางบอกเหตุว่าจะเกิดอันตรายจากเจ้าของนะ อันนี้ก็มีเช่นกัน ครับ ครับอันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่เรานำมาฝากนะครับ ครับผู้ที่สนใจก็ จะทำเครื่องประดับก็ติดต่อมาได้นะฮะอันนี้ผมก็ ถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นสู่หน้าเว็บไซต์ เรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำเจียหรือว่าจะกลิ้งหลังเบี้ยใส่หัวแหวนก็ดีฮะเป็นใหญ่ดี นะครับ ก็โทรเข้ามาติดต่อ 0818628868 ครับผมจักรพันธ์ เว็บไซต์ก็ js-jewelrythai.com ครับสำหรับวันนี้ก็ขอนำเรียน ผลิตภัณฑ์แต่เพียงเท่านี้ครับครับขอบคุณมากครับ